มาใช้ ขายผักบ่
โดย
มาพี่ล่ะมาพี่ โอ้นี่ล่ะปูนามากับไผ
มากับหมู่
มากับหมู่โอ้สบายดีป่าลุงแน่
สบายดี
สบายดีสบายดีโอ้ พากันมาขายผักได้ขายเบิดละบ่
ยัง
ขายผักห่านเพิ่นมาพี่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 ผมจงมาจงมา มาพี่มาพี่ โอ้น้องปูนาพี่น้องเลยเนาะ ปืนแล้วบนว่าสิเขาไปหาแขกสู่คนกินพี่น้องเลย พากันย่างมาบ่นี่
โดย
เอามายานางก็เอา มัดเท่าไรยานาง
มาได้
บ่เอาบ่ให้ซื้อบ่
โดยให้ชื่อ
มาเด้ออ่า เออบ่เป็นหยังโอ้ดูดูพี่น้องเลยของผู้นี้เด้ซะผู้นี้ไปให้ประตูเจ็ดปีบ่ต้มเนาะ
เออ
อ่าทางเขาขึ้นเราหน่อยมัดละ สองพัน หกพันกีบ
อืมผักกูด
สามสี่ ผู้นี้สี่สิบเนาะ
โดย
น้าบ่าวให้แสนหนึ่งไปปันกันพวกเครื่องครัวเนาะน้ำมันพืชทอดไข่แล้วก็ น้ำปลาปลาแดก แล้วก็แป้งนัว เนาะ ผงบักแง่หนึ่งพี่น้องแป้งนัวมาให้เพื่อน แล้วก็ขนมมันตกเหียเสียหายมาแหละมันบ่ยากได้อเพิ่นต้องน้อยๆเก็บเนาะพอน้ำพอคะแนนได้พอเด้อ เอาไว้ให้น้อง ปูนาเด้อพอเด้อ อ่าฝากบอกเพิ่นว่า ทาง ผู้ใหญ่ใจดีแม่ใจดีเพิ่นเด้อ มาใช้ ขายผักบ่
โดย
มาพี่ล่ะมาพี่ โอ้นี่ล่ะปูนามากับไผ
มากับหมู่
มากับหมู่โอ้สบายดีป่าลุงแน่
สบายดี
สบายดีสบายดีโอ้ พากันมาขายผักได้ขายเบิดละบ่
ยัง
ขายผักหยังนะลูก
ยังลาย ผักบุ้ง ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
โดยน้ำว่าอยากกินบ่เอาให้ เราจะกินบ่
บ่นะบ่าวสิซื้อซอย เด้อ ใช้ไปเบิ่งเบิ่งอ่ะมีหยังแน่ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย อ่า ขายผักบุ้งว่าซั่นเนาะ อืม พี่พี่มาพี่มันตันอาหารเพิ่นมาพี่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 ผมจงมาจงมา มาพี่มาพี่ โอ้น้องปูนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ปืนแล้วบนว่าสิเขาไปหาน้องเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะตอนสวยๆมากับไผแน่
มากับน้องดอกแก้แหละ
ย่างมาบ่นี่
โดย
ป๊อบ่ไกลๆ เขากันย่างมาเลย โอ้ขายได้ลูกขายได้
ขายแบบสองพัน
ขายมัดสองพัน
โดย
นับมานับมาเนี่ยมันเบาซื้อซอยเบิดนี่ นับมา นับนับซื้อซอยเบิดเลยเด้อ เมาเบิดเลย
นี่ก็มาบ่
เออฮะ
พักนี่ก็มาบ่
เมาเบิดเลย เจ้าขายได้ มัดสองพันเบิดบ่
โดย
เออโอเคนับมาของของน้องน้องกูหน้าเท่าไหร่ นับมาลูก โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีห้าพัน
เอาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาก่อนเดินได้พี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุภูสุคนวันนี้มาพ่อน้องปูนาพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังหามาขายผักเนาะ อ่า โอ้ผักตูดผักบงผักหยังโอ้ยผู้นี้แหละไปให้ทางประตูเจ็ดปีเพิ่นต้มเนาะสู่แขกสู่คนกินพี่น้องเอ้ย พากันย่างมาบ่นี่
โดย
อ่าได้ขายเท่าไหร่แล้วได้ขายจักมัดเลยน้องเอ้ยน้องงาม
นี่ ได้
เก้า
มัดเมื่อกี้ได้แล้วสี่มัดห้ามัด
เจ้านะ
เดินเลย
อ่าเอาพี่น้องก็ได้ซื้อซอยน้องเพิ่นมื้อนี้เนาะมัดละ สองพัน บุญสิเมาหมดเลยเนาะแล้วก็ไปให้ทางประตูเจ็ดปีเพิ่นต้มสู่แขกสู่คนกินนำกันพี่น้องเอ้ย อ่าพื้นแหละเนาะมีทางแม่เพิ่นได้ส่งเงินมาให้กับบุญอยากซื้อของครัวของหยังให้น้องเพิ่นนี่แหละแต่ว่าบุญจะไปให้เจ้าอยู่เฮือนเองเด้อย่านเจ้าหนักเด้อเดี๋ยวบุญสิซื้อซอยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย อ่า
นี่ค่ะ
น้องปูนา
อ่า
โอ้ยน้องปูนา
นี่
นับเบิ่งมีธงใส่อยู่บ่
มาวี
บ่มีเราใส่กระบะนะเบาเลยไปเอาใส่รถรถไปพี่พี่พี่
มาพี่มาพี่
อ่า
เอาเจ้าเพื่อนไปบ่อนี่
เอาเบิดเลยมีเท่าไรเอาเบิดเลยมาพี่
ไปสัตว์ไป
อุดหนุนคนขยันพี่น้องเลยเนาะ อ่าของน้องปูน่านับนับแล้วขึ้นรถลูกล่ะ นับก่อนเด้อ
เต่ามัด
เก้ามัด อ่าของน้องปูน่าเก้ามัดแล้วก็ยังอีกนี่มีหยัง
อืม
ปลูกเองบ่ล่ะนี่ โอ
โอ้ขยัน้แท้เนาะ
น้องปูน่าจักมัด เก้าตัวนั้นเนาะตัวนี้เท่าไหร่
ถุงห้าพัน
ตัวนี้ทงห้าพันจักถงสี่เป็นสามพัน
สี่พัน เลย
อ่าได้ตัว
อ่า ตัวนี้เด้ ห้าพันคือกันเศร้าห้า
น้องว่าได้นี่เนาะ
ตัวนี้เศร้าห้าเด้อเดี๋ยวบุญจ่ายตัวนี้ก่อน จ่ายตัวอันนั้นก่อน
นี่ สามสิบ
อ่าสามสิบบ่อ่าสามสิบผักกาดสามสิบพัน อ่า ผักกาดสามสิบพันและ น้องปูนาเก้ามัด สองเก้าสิบแปดเนาะ
เลย
สิบแปด สิบแปดกับสามสิบ พอดีสี่สิบแปดพันเนาะ
แปด
ของน้องปูนาสี่สิบแปดพันเนาะ อันนี้เด้อสะ
โอ้วันว่าอยากกินให้ซื่อๆก็ได้
สิให้ซื่อๆบ่นะบ่าวบ่ซื่อๆน้องตั้งมุกตั้งใจมาหาหลอกขายน้องนะบ่าวซื้อซอยเด้อ อ่า
นี่ยานาง
อ่า ยานาง
เลย
เอามายานางก็เอา มัดเท่าไรยานาง
มาแล้ว
บ่เอาบ่ให้ซื่อบ่
เลยให้ซื่อ
มาอ่าก็เอามาอ่า
ๆ
เอาเอามาใส่ เอาน้องปูนาตกอยู่สามสิบแปดถ้าเราแถมยานาง อ่าเดี๋ยวบุญบุญสี อ่าให้แสนหนึ่งเด้อ บ่ต้องทอน เด้ออ่า เออบ่เป็นหยังโอ้ดูดูพี่น้องเลยของผู้นี้เด้ซะ
บัวพอ
เอาของเท้าหันก่อนเท้าหันเท่าไหร่
ตามมัน
สามมัดมัดเท่าไหร่
มาส่งพันธุกัน
มัดสองพันคือกันเอาเอาขึ้นรถ
โดยมันหนึ่งให้นาบ่าว
มัดหนึ่งหันนะบ่าว
โดย
โอ้ โอ้หกพันเนาะหกพัน เอานะบ่าวให้สามพันเลยเอา นะบ่าวให้สามพัน
เต็มรถบาดนี้
ของอันนี้เด้
เต็มรถเลย
ของน้องจะเด้
จักอีหยังอียา
ของน้องจะเด้
ไป
เท่าไหร่นี่ มัดพันหนึ่ง
มันละพัน
อ่าสามพันนะมัดนับมาเลยตัวน่ะ
จื้ออยู่บ่
อ่าตัวนี้มัดสองป่ะ ตัวนี้เท่าไหร่ มาสองสี่หก
เพิ่นมาขายฮอดพี่เนาะไกลเด้
แปด สิบ
เอ็ด
เอาเม็ดเลย
ดึกดึกอ่า
สาวพันเลย
สิบสิบสอง พอดีไปใหายประตูเจ็ดปีมันต้มเนาะ
เออ
อ่าทางทางขึ้นเราหน่อย เท่าไหร่
ขึ้นมา
สิบสี่
โอ้ผักบุ้งงามเลยนี่เนาะ
สิบหก
ผักบุ้งอันนี้โอ้กินกับอันตำ
ตำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่งแซ่บเด้
หก สิบแปด
อ่า
ผักกันจ้องก็มี
มาเอาเมาเบิดนั่นแหละ
เก้า เก้าสอง
อืม
ม้วนน่ะอะไรอ่ะม้วน
สอง เก้าสี่ เก้าหก
โอ้ย อยู่ม้วน โอ้ยม้วนอยู่ก็ได้
เก้าแปด สามสิบ โอ้ยฝนตกแหละสามสิบสอง สามสิบสี่
มัน
เบิร์ดตัวนี้เด้ ของเท่านี่บ่
โดย
ของน้องสามสิบสี่เนาะของเท่านี่ มัดละสองพันหกพันกีบ
อืมผักกูด
สามสิบสี่ ตัวนี้สี่สิบเนาะ
โดยของ
ระเบาให้แสนหนึ่งไปปันกันเด้ออ่าได้เด้อ
คนละห้าสิบคนละห้าสิบ
อ่าปันกันเด้อลูกหลานเด้อ
คนคนนี้เลยเออคนนี้ละหกสิบคนละสี่สิบได้มีเครื่องลายเนาะ
อ่า พากันย่างมา
ของเต็มรถนี่เบิดแสนเดียวนึง
สองแสนทั้งน้องอ่ะปูนะ อ่าของเต็มรถคือเราไงเนาะ
เอา
ไอ้มันมีเปลี่ยนเงินเยอะ
อ๋อพี่
ผู้
มันมีเปลี่ยนเงินเยอะ
ผู้น้อยนี่หกสิบผู้น้อยนี่สี่สิบบ่
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนให้โทรห้าสิบลูกห้าใบห้า
อ๋อโต โพดโพ พากันย่างเมื่อล่ะฝนตกเอ่อหลบฝนก่อนเด้อ
เลย
อ่าพากันกันห่มกันจ้องมาอยู่บ่
มามี
บ่มี
โดย
โอ้โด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  พี่เต็มหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาแล้ว
นาบ่าวสิเมื่อหาอยู่เฮือนเด้อบัดละเด้อนาบ่าวมีผู้ใหญ่เพิ่นส่งเงินมาแล้วให้นาบ่าวซื้อเครื่องซื้อของให้เจ้าแต่นาบ่าวสิไปหาอยู่เฮือนเด้อ
หกสิบคนละสี่สิบเลย
บ่ได้ไปเฮียนบ่เนี่ยพักเฮียนแล้วบ่
บ่พักแล้ว
โอเค
เครื่องลาย
อ่าอ่าอ่า
มีเครื่องลาย
อืม
หกสิบใบห้าสิบใบสิบพันเออ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
โอนา
ไปซะไป
เอาตัวดีๆเด้อ
โอนาให้เดี๋ยวเติมให้ทำไมขายเครื่องแล้ว
พากันหลบฟ้าหลบฝนก่อนเด้อฝนมันตกโอ้ยลาเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ่า
มัดคักๆอย่างเฮียแล้วแล้ว
เออโอ้
เงินหลายตัวนี่
<laughs>
เอ้ย
ว่ามันเหียเด้อ
เอาเอา
อ่าไปไป
ใจเมื่อเลย
ขอบใจเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจเดินทางปลอดภัยเบื้องรถเบื้องล่างเด้อ
ถ้าน้องถ้าน้องขายเนาะ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย อ่า ไปบายบายบายโชคดีเด้อเบื้องรถเบื้องล่างเด้อโดยโดยมาเล่นนะบ่าวสิไปหาอยู่เฮือนเด้อ อ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะทาง
ขายกระโปรงซื้อซอยน้องได้
อ่า
เอ้ยซื้อเต็มรถ
น้องปูนาแล้วก็น้องๆเพื่อนพี่น้องเอ้ยมากัน ขาย ผักพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโธ่ อ่า ผู้พากันยางเมื่อละบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ มายังบ่ได้ขายจักมัดอยู่ว่าซั่น พอดีแหละพี่น้องเนาะตอนแรงเนาะคนวุ่นวางเวียกวางหยังก็จึงไปหาเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานพอดีมีทางแม่เพิ่นเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องได้ฝากเงินมาจำนวน สองพัน บาทพี่น้องเนาะอยากให้บุญซื้อ อ่าเครื่องครัวเนาะบักพริกปลาแดกเป็นนัว ไว้ให้น้องปูนาเพิ่นเลี้ยงเงินให้เพิ่นไว้ใช้เนาะบ๊ายบายลูกเด้อเบิ่งรถเบิ่งรางเด้อ โดยโดย โอ้ยสัตว์ดูสักยันพากันพักเฮียนพี่น้องเนาะเรื่องพากันมาเก็บผักขาย ไปจ้าโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต้องต่อกันอ่าตอนไหนอีกเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปทางเฮือนประตูเจ็ดปีต่อออกมาซื้อ อ่าถุงยางเนาะถุงพลาสติกไปใส่เขาให้ให้ทางประตูกันก่อน เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาทางเฮือนซานลานแป้นของน้อง ปูนา บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่คือเงียบคือเสียบแท้เด้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
เออเอาสบายดีพ่อ
สวัสดีลูก
อันนี้ แม่นพ่อของ พ่อของพ่อของน้องปูนาบ่
พ่อก็พ่อ เดินเดินเดิน
เออเป็นปู่เนาะ
ปู่
อ่าพ่อของพ่อน้องปูนาพี่น้องเป็นปู่เนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อ
เดิน เดินสวัสดี
อ่า สบายดีน้องลา เออจื้อน้ำบ่าวได้บ่ ไผซื้อผักซอยเจ้ามื้อน่ะ
น้าบ่าว
น้ำบ่าวนี่บ่โอ้ยกิน
มาเงินเพิ่นบอกนะ
อ่ามาเพื่อนเพิ่นบอกบ่
บ่ได้เลย
เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นมาเข้า เบาสุภาพหั่นน่ะ
เลย
จ่ายให้เงินเพิ่นน่ะ
อ่าไปพ่อเพิ่นอยู่น่ะพอดี ไปพ่ออยู่ตลาด
เพิ่นเอาหมด
อืมเมาหมดเลยมื้อน่ะ
เอาหมดเลย
โอ้พากันหิวข้าวกินข้าวกับหมี่
นี่
อืม
นี่อาหาร
หิวข้าวบ่ลูก อืม คือข้าวก็เบิดแหละ
นี่ก็ฮ้อน
ขี้ฮ้อนบ่พวกนี้
เป็นหวัดขี้ฮ้อน
อืม อืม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 
สองมือสามมือแล้วเป็น
โดย อ่าทั้งน้องปูนาไปใช้สับพอ
ตัดกล้วยลูก
ไปตัดกล้วย
เลยเลย
ไปทั้งพ่อทั้งยังเลย
ไปทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอ้าย
เอ่อ
ไปตัดกล้วยดุงมัน
อืม
ไปเฮ็ดนำกันนะเบาเรื่องแล้วเด้อนะ
ไปนำกัน เอ่อ อืมอืมอืม ขอบคุณกับว่าสิเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องอะเนาะแต่ว่า
เลย
บ่อยู่ซับเนาะ
เลยเลย
อ่า พอดีไปเห็นคนถ่ายเอ่อไปขายผักเนาะก็เลยซื้อซอยอยู่บ้านดง
เลย เลยเลย
พักกันย่างไปโอ้ไกลเติบเนาะพอเนาะ
ไกลเลย
เออ
สี่ลักครึ่ง
ขี่ลักครึ่ง
เลยเลย
พักกันย่างไปพี่น้องเห็นเพิ่น
ค่าลักตัวนั้นสี่ลักครึ่งนี่ก็ครึ่ง
เพิ่นก็เก็บผักเก็บหญ้ามาแต่ไสซะลูก จะไปเก็บอยู่ไสมา
ไปหา ไปหาตามห้วยตามห้อง
ไปหาตามดง อืม เอากินกิน ต้มมี
ผมก็บ่มีเลย
อืม อ่า ผมก็บ่มีอิ่มแล้วเหรอพุ่นน่ะ อิ่มแล้วโอ
แล้วกิน้ แนวบ่สบายบ่แซ่บ
อ่า
กินจักหน่อยก็เศร้า
อืม อืมอืมอืม อ่าต่อ เนาะตามมาเอาเทือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมานั่งลงล่ะนั่งลงกันสินั่งบนน้ำปูไว้
เอาตัวไหนจ้ะ
สินั่งใกล้ๆปูพี่เด้อ กินน้ำกินในก่อนเอา อ่า มานั่งใกล้ๆปูไว้บ่าวสิถามเด้อ เออ ผู้นี้อยู่เฮือนเฝ้าเฮือนผู้ผู้น้อยเนาะ
นั่น
อ่า
เบิ่งน้อง
อืม ผู้หน้ากับแม่พ่อแม่ละไป
ไป
อืมหาทางอ่า ปลูกกล้วยเนาะทางให้ทางหยังแหละพี่น้องยามนี้เนาะ
ได้ได้ได้
ช่วงแรงแล้วเพิ่นมาเนาะ
ได้ได้
อ่าพอดีบุญมื้อนี้ก็มีแนวมาให้เพิ่นพี่น้องบุญก็สิกลับบ้านพอดีเนาะ กลับบ้านด่วน
ได้
เพราะว่ามีเวียกทางบ้านด่วนแน่พี่น้องเนาะก็เลยอยากกลับก่อน อ่า บุญก็เลย หาซื้อ เครื่องมาให้เนาะอ่าเป็นพวกเครื่องครัวเนาะ
ได้ได้
น้ำมันพืชทอดไข่แล้วก็ น้ำปลาปลาแดก แล้วก็แป้งนัว เนาะ
ได้
ถุงบักใหญ่หนึ่งพี่น้องแป้งนัวมาให้เพิ่น แล้วก็ขนมเนาะสองถุงเด้อ เออครับไว้แล้วล่ะเด้อ น้องปูนาบ่อยู่ซ้ำฝากบอกเอื้อยเด้อว่าว่าบ่าวมาหาเด้อ บัดนี้ทั้งบ่บุญว่า มีเงินจำนวนหนึ่ง เขาสิฝากไว้นำปู่แล้วกันเด้อ
ได้ได้บ่เป็นหยัง
อ่าฝากไว้นำปู่แล้วบัดปูนามาล่ะให้น้องปูนาเด้อ
ได้ได้ได้
เออเด้อนางหลาเด้อ อ่ามีเงินอยู่ล้านกีบเนาะ
ได้
หนึ่งล้านเนาะ อ่ามีทั้งแม่ แม่ใจดีอยู่ทั้งต่างประเทศเด้อ อ่าเพิ่นก็ได้ติดตามน้องปูนาโดยมาตลอดพี่น้องเลยเนาะ พู้นแหละบัดบ่บ่บุญขึ้นมาอีกเที่ยวสองพู้นแหละพี่น้องบุญสิ อ่า มาหาน้องปูนาอีกเทื่อหนึงเนาะ บุญลงมาบ้านมื้อนี้มื้อมื้อนี้ก็มื้ออื่น อ่ามื้อฮื้อละมา วันที่หกเนาะมื้อนี้วันที่สี่ วันที่หกก็บุญสิมาเนาะ ก็สิฝากไว้นำน้องลาเพิ่นก็ย้านเพิ่นบ่กุ้มเนาะก็สิฝากไว้นำพื้นปู่นี่แหละเด้อปู่เด้อ
ได้ได้
อ่า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนาะ เงินจำนวนหนึ่งล้านกีบเด้อพอเด้อ
ได้
ฝากให้น้อง ปูนาเอาไว้ให้แหน่เด้อ น้าบ่าวฝากน้องปูได้บ่ อ่า <laughs> เดี๋ยวมาฝากว่าเป็นเจ้ายานบ่กุ้มเด้อ อ่าจังไดมันตกเหียเสียหายมาแหละมันบ่ยากเด้อเพิ่นต้องน้อยเก็บเนาะ
ได้ได้
ไว้นำพ่อคะแนนเด้อพอเด้อ
ได้ได้
อ่าเอาไว้ให้น้อง ปูนาเด้อพอเด้อ
ได้ได้
อ่าฝากบอกเพิ่นว่า ทาง ผู้ใหญ่ใจดีแม่ใจดีเพิ่นเด้อเพิ่นได้ติดตามน้องปูนามาตลอดเนาะ ก็เลยอยากสดอยากช่วย อืมหนึ่งล้านกีบไว้ให้น้องเพิ่น
ขอบใจหลายๆเด้อ
อ่าโดยโดยโดย โอ้ย
ลูกสนับสนุนให้
โดย
อ่าลูกนางปูนา
โดย
ให้เข้มแข็งต่อไปเดี๋ยวนี้ให้มีความสุขความเจริญ <laughs> ให้มีอายุมั่นขวัญยืนพวกลูกพวกหลาน
โดย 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 อืม
แม่ใหญ่ใจดีก็อยู่ดีมีแรงเด้อลูกเด้อ
โดยก็ขอบใจหลายเนาะสาธุนำเพิ่นเนาะอ่าเบิ่งพ่อแล้วก็แล้วเนาะ
<laughs> ก็ใจละลาย นะ
พ่อเจ้าน่ะคือกันขนาดกับปู่นี่เนาะอ่าเสียงหัวคือกันเลยอ่าคิดว่าอ้ายน้องได้เมื่อกี้นี่บ่คิดว่าพ่อได้
พอ พอมานานผู้ที่สอง
อ่าอืมๆอันนี้ก็เป็นเรือนเจ้าเนาะอยู่นี่เนาะ
เลยเดิน
เรือนของปู่พี่น้องเรือนของพ่อของน้องปูนาเพิ่นอ่าเพราะว่าอาสิมามื้อวานนี่ก็ยังคาเวียกหลายอยู่ก็เลยบ่ได้มาไปพ้อน้องเพิ่นอยู่หั้นอ่า
เห็นกู เดิน
<laughs> โอ้ยแต่ว่าเสียดายแต่บ่พ้อน้องปูนาเพิ่นพี่น้องอะเนาะ
เดินเดิน
แม่เพิ่นก็อยากเบิ่งอยากชมอยู่
เดิน
เนาะไว้โอกาสหน้าเด้อแม่เด้อเนาะทางบุญสิสาละวันสิมาเยี่ยมน้องปูนาเพิ่นใหม่
เดิน
สิมาให้ทางน้องปูนาขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางแม่เด้อเนาะตอนนี้ให้ทางพ่อปู่เนาะพ่อของพ่อลาวหั้นแหละเนาะรับเงินไว้ก่อนมื้อหน้าจั่งสิมาเยี่ยมยามน้องปูนาใหม่บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วเนาะพักแล้วบ่
แม่ แม่ ฝากแล้ว
เมื่อยบ่ไปเมื่อวานน่ะเมื่อยบ่
แม่
อืมพากันหลั่งลาๆผู้นี้ก็ไปเมื่อวานนี่
บ่
มีแต่เจ้าแล้วก็น้องแฮะน้องแฮะน้องหยังน้องฮั่นเนาะ
น้อง น้องปูนาและทอทองไม้
อืม พาทองไม้ไปสี่คนเนาะอืมเอาๆพี่น้องเพิ่นก็
ไปหาผักหาหญ้าไปไปหามือหนึ่งแล้วไปขายมือหนึ่ง
อืม ราคาในเมื่อวานนี่ของน้องปูนานี่ก็ประมาณสามสิบแปดพัน
<laughs> ตอนเช้า เนี่ยเห็นไหม
อ่าบุญก็ให้แสนหนึ่งเนาะ
ตอนนี้อะไรสี่สิบ
ซอยสนับสนุนอ่า
สี่สิบมัดพุ่นน่ะ
อืม
<laughs> แล้วมาแล้วให้ปู่ห้าพัน
ให้ปู่ห้าพัน
ปู่ได้ได้ปู่ก็ส่งคืนให้ลูก
เอ่อ
กินขนม
อา
<laughs> ปู่จะกินยังกินยังเท่าๆนี่
อืม
ไข่ตลอดแบบเล็กน้อยอีก
อืมๆๆๆ
<laughs> มือ <coughs> มีมือไข่
โดยๆๆแม่นแล้วเนาะรักษาสุขภาพนำเด้อพ่อเด้อ
<laughs> โซ่ เด้อเด้อเด้อ
เฒ่าแก่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบุญคิดว่าเจ้าเก็บผักในสวนบ่แม่นเนาะไปเก็บตามภูมาเนาะ
มาส่วนนั้นเวทแล้วบ่ได้เฮ็ด
อืม อืม
ยามนี้มันยามแล้ว
อืมไปแต่เช้าแต่เช้าพู้นแหล้วน้องเลาก็ได้พี่น้องเอ้ยอา
เด้อ แต่เช้าไปแต่หกโมง
อืมๆๆ
ไปตัดกล้วย
อืมเอาๆจั่งใดก็เนาะบุญก็สิได้ขอเดินทางก่อนเด้อพ่อเด้อ
เด้อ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 
อยู่ดีมีแรงเนาะ
โอเค เด้อนะ
อ่าจั่งใดก็พบพ้อกันพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเที่ยวหน้าสิมาหาน้องปูนาเพิ่นใหม่หรือว่ามอบอ่ารางวัลคนขยันให้น้องเพิ่นก็ว่าแม่นเนาะ
เด้อเด้อเด้อ
อ่าเพิ่นก็ไปหาผักหาหญ้ามาขายเนาะแล้วก็ได้เงินมาก็แบ่งให้ปู่ผู้นี้แหน่เนาะแล้วก็ให้ครอบให้ครัวได้เงินมาว่าซื้อหยังแหน่ลูก
ซื้อ
ซื้อหยัง
ยาม
ซื้อยางซื้อของเล่นเนาะซื้อหยัง
ซื้อขนม
ซื้อขนม
เปิดไว้นะ
อืม ซื้อขนมแน่เนาะอ่าๆๆๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ถามมาหมดเลย
อืม
ยังเอาใส่อยู่ในหมูนั่นแหละ
อืม
ใส่ก็อาชีพใส่อยู่ในหมูนะ
โดยโดย
เสียงคือสิ
หกสิบ <laughs> เออเอาๆดีใจนำหลายๆเนาะได้ของรับเอาบุญนำมามอบให้ทั้งปู่น้องปูนาเด้อแม่เด้อเนาะจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะมาช้าพี่น้องเอ้ยเนาะคาเวียกทางพุ่นแหน่พอดีวันนี้กลับเลยมื้อนี้ก็ตั้งมกตั้งใจว่าสิมาหาน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะแต่ว่าคิดว่ายังบ่ได้กลับก็เลยมีเวียกด่วนก็เลยต้องกลับก่อนเนาะอีก
ใครได้หนาวบ่เพีย
ฮะ
กับธรรมดามาเดือนนะ
อ่ากลับธรรมดานี่แหละมีเวียกมีเวียกทางบ้านซื่อบ่ได้เจ็บไข้ได้หนาวเนาะอยู่ดีมีแรงอยู่ทางครอบครัวก็กลับญ้อนเวียกญ้อนงานนี่แหละอ่าโดยโดยเดี๋ยวเฉพาะเด้อลูกไปก่อนเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อสบายดีสบายดี
เออ เออ เอออยู่ดีมีแรง เด้อเด้อลูกอยู่ดีมีแรง ใจละลาย
เออโดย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 ขอบใจขอบใจ
เออมีความสุขความเจริญ
อ่า โดยโดยโดยเอาแกะขนมสู่กันกินเด้อผู้ใดเป็นไข้อย่ากินหลายเด้ออ่า
ดีจ้าอือป่ะเรื่องที่ดีจ้า
อ่าอ่าอ่า อืมไปก่อนซะเนาะอยู่ดีมีแรงเด้อพ่อเด้อเก็บไว้ให้น้องปูนาเพิ่นให้เด้อเงินเด้อ
เด้อเด้อเด้อ เด้อสุขดีลูกสุข
บอกว่าบ่าวบุญสาละวันเอามาให้
เด้อเด้อ
เด้อจากแม่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศเด้อ
เด้อเด้อ
โดยโดยโดยไปซะพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลาพี่และน้องเมื่อก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เป็นเวลาที่สี่โมงแลงแล้วพี่น้องเพื่อเดินทางไปทางอื่นทางไกลเนาะนี่ก็เป็นเฮือนซ่านของน้องปูนาอ่าก็เรียบร้อยงามเฮ็ดต้องย่องอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เป็นห้องน้ำของน้องเพิ่นเนาะนี่เป็นเฮือนครัวโอ้ยคักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังได้ก็ขอบุญขอบคุณขอบคุณขอบใจเด้อเนาะทางแม่ใจดีแม่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่คอยติดตามรับชมบ่าวบุญสาละวันตลอดมาเนาะตั้งแต่บุญเดินทางขึ้นไปไปหาเรื่องอ้ายอยู่กรุงเทพมหานครแม่มันก็ติดตามโดยมาตลอดเนาะก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อเนาะขอบคุณในนามสะพานบุญก็ขอขอบใจเนาะขอบคุณคุณแม่คือกันเนาะที่ให้ทางบุญเป็นสะพานบุญให้เนาะกาอยากซ่าอ่าแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอโทษแม่นำหลายๆเด้อเนาะขอบคุณกับยังคาเวียกทั้งพุ่นแน่ก็เลยมีโอกาสมาตอนนี้เนาะก็จะได้กลับบ้านเลยบัดนี้โอกาสหน้าขึ้นมาจะมาเยี่ยมน้องปูนาให้แม่เบิ่งใหม่เด้อแม่เด้อเนาะคลิปนี้ขอลาก่อนสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ